เปิดคำพูดหนุ่มกรรชัย ขอวิงวอนสังคมเรื่องนี้ ปมสมรักคำสิงห์และเด็กสาวอายุ สิบเจ็ด ปี จากประเด็นร้อนฉ่าระหว่างสมรักคำสิงห์กับเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปีที่สังคมให้ความสนใจอย่างมาก ต่างแสดงความคิดเห็นกันสนั่นโซเชียล โดยวันนี้ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านคุณพ่อและคุณตาของเด็กสาววัย สิบเจ็ด ออกรายการโหนกระแส พร้อมกับกันจอมพลัง โดยมีบางช่วงบางตอนพิธีกรรายการหนุ่มกรรชัยได้แสดงความคิดเห็นบอกว่าสิ่งหนึ่งผมอยากจะขอวิงวอนจริงๆ ไม่ว่าตัวผู้หญิงหรือฝ่ายหญิงเยาวชนอายุ สิบเจ็ด คนนี้ เขาจะหนีเที่ยว หรือเขาจะแต่งตัวไม่เรียบร้อย โกหกที่บ้าน หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างที่ท่านคิด สุดท้ายณวันนี้ สมรักก็เป็นคนหนึ่งที่ผมรู้จักในวงการ แต่ถ้าเราพูดอย่างตรงไปตรงมา ณวันนี้ผู้เสียหายถือว่าเป็นเหยื่อ เพราะฉะนั้นอย่าไปเบลมเหยื่อ สุดท้ายเดี๋ยวกระบวนการยุติธรรมจะตัดสินเอง แล้วถ้าวันหนึ่งคุณกำลังด่าคนนี้ว่าผิด แล้ววันหนึ่งศาลตัดสินว่าเขาไม่ผิด คุณจะทำยังไง วันนั้นกลับมาแก้ไขไม่ได้นะ หรือสิ่งที่คุณกำลังพูดอยู่ น้องเขาเปิดมาเห็น แล้วน้องเขาคิดสั้น หรือทำอะไรขึ้นมา ไม่มีใครรับผิดชอบได้ สุดท้ายคุณก็พูดว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะ มันชดเชยกันไม่ได้ สิ่งที่ทำได้วันนี้คือหยุดพิมพ์ด่า ปล่อยให้เป็นกระบวนการยุติธรรม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ